เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ mazda 2 สกายแอคทีฟ คันนี้ก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ที่รั่วนะคะ พร้อมกับตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ตอนนี้ความเย็นพร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ mazda 2 สกายแอคทีฟ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ 10 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 35 องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่าความร้อนไม่สูงนะคะ ไม่เกิน 250 หรือว่าเที่ยงวันนะคะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมทำงานค่ะ แผงแอร์นะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ทุกอย่างโอริงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไรนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดเปิดพัดลมอยู่ที่สปีด 2 นะคะ อุณหภูมิลงมาที่ 10 องศานะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ 1 ชิ้นนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 148313 นะคะ หรือ 148,313 กิโลเมตรนะคะ จัดการปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝาค่ะ ฉีดล้างทำความสะอาดหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ จัดการตรวจเช็คน้ำหม้อน้ำให้นะคะ
ผ้ามาเช็ด มีเอาผ้ามา
ชุดอะไหล่ของรถ mazda 2 สกายแอคทีฟ นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวแผงแอร์นะคะ ที่รั่วชัดเจนนะคะ มีคราบน้ำมันเป็นวาวๆอยู่หลายจุดเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ แล้วก็จะมีกรองแอร์ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือชุดอะไหล่เก่าของรถ mazda 2 สกายแอคทีฟ ค่ะ รถ mazda 2 สกายแอคทีฟ นะคะ เข้ามาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะคะ อุณหภูมิภายในรถนะคะอยู่ที่ 41 องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 32 องศานะคะ ภายในระบบนะคะไม่มีน้ำยาแอร์เลยนะคะ พอช่างลองก้มดูนะคะ จะเห็นว่าจะมีคราบอยู่ตรงแผงแอร์นะคะ จะเป็นวาวๆอยู่นะคะ แล้วก็บริเวณตรงอื่นนะคะ จะแห้งนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว 148313 นะคะ หรือ 148,313 กิโลเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำยาแอร์เข้าไปภายในระบบนะคะ คอมทำงานนะคะ
พัดลมทำงาน
นี่นะคะ คอมทำงานนะคะ พัดลมทำงานนะคะ จาก 40 องศานะคะ ตอนนี้ลงมาที่ 27 แล้วนะคะ
แล้วก็สองคนมาเป็นกลุ่มเลยอ่ะ ได้เลยเรื่องนี้ อ่ะ มาเถอะ
ตอนนี้นะคะเราลองเร่งเครื่องดูนะคะ อุณหภูมิลงมาที่ 14 องศานะคะ จาก 40 นะคะ อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ 33 องศานะคะ คอมตัดนะคะ คอมทำงานค่ะ ค่าความร้อนนะคะ อยู่ที่ 250 นะคะ เราเปิดฝากระโปรงเทสกันในร่มนะคะ เซตอะไรของรถ mazda 2 สกายแอคทีฟ นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแผงแอร์นะคะ ที่รั่วนะคะ นี่ก็จะเป็นแผงแอร์ใหม่นะคะ ก็จะมีเติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ในส่วนของตัวไดเออร์นะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ 30,000 โลนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Mazda นะคะ แล้วก็จะมีลูกยางโอริงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะคะ ในส่วนของกรองแอร์นะคะ ก็เลือกใช้โปรเทคนะคะ สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ใหม่ของรถ Mazda 2 Skyactiv นะคะ
นั่นเลย วันนี้ วันไปเลย ดังแทบเลย มันเลยแล้วก็เดียว เนี่ยออกมาแล้วผม
ออกมาแล้วนะคะ แผงแอร์ของรถ Mazda 2 Skyactiv นะคะ นี่ค่ะจะเห็นว่าจะมีคราบนะคะ เป็นวาวๆอยู่ค่อนข้างหลายจุดเลยนะคะ สภาพของหม้อน้ำนะคะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ จัดการประกอบแผงแอร์ใหม่นะคะ เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ
คืออะไรไม่คืออะไร